กะโหลก68ถ้าใส่ไม่ได้กูว่าตีนมันลูบหน้ากูเลย
มา <laughs> ป้าสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่กับคุณอาสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับตะเปียกได้เลยนะครับผม
ถ้าสนใจพรุ่งนี้มาเลย
ที่ไหน
ไปร้านกินสเต็กไปดอนตูม
ตะเปียก
ฮะ
SRAM ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ขาย 2,800 ครับ
2,800แล้วถ้าเกิดจะเป็นใบจานอย่างเดียวล่ะ
ใบจานเหลือ 1,200 ครับ
ตะเปียกกี่ speed
10
850แกไม่ยอมแกขาย900 9 speed
แกได้มาเยอะไงทุนมาเยอะ
ไปแกบอกว่ากูขอ100เขาฝากมา
9 โลได้ไหมครับป่ะ
7 โลกว่า
โอ้
ชุดขับไฟฟ้า
ชุดขับไฟฟ้า ไปกันต่อนะครับผม
ไปเจอมรสุมมาเลย
สวัสดีนะครับ พี่สวัสดีนะครับ ป้าสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่กับคุณอาสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับคุณตานะครับ เพิ่งกินร้านน้ำนี้มาครับคุณตา สนใจสินค้านะครับมาที่ตะเปียกได้เลยนะครับผม
บอกเลยมาหาเปียก
ตะเปียกนะเดี๋ยวพาไปปั่น
พาปั่นด้วย
พาปั่นพา
พาทัวร์ด้วย
ทัวร์ดูแลทุกอย่างได้หมดเลยนะครับผม
ได้หมด เลี้ยงข้าวด้วย
เลี้ยงข้าวตานะ
เลี้ยงข้าวพวกที่จะไปด้วยกันนะแต่มึงออกเงินเองด้วย ถ้าสนใจพรุ่งนี้มาเลย
ที่ไหน
ไปร้านกินสเต็กไปดอนตูมบอกมัน
ดอนตูม
ใครจะมา
ล้อหมุนกี่โมง
เฮ้ย พวกสมพิษเขาไป มาแล้ว เขาเจอตลาดน้ำบางกุลาดดูของสมพิษอ่ะ
โอเคได้
โอ้สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรนำเสนอบ้างตะเปียก
ครับพ่อครับ
นี่จาน
เพื่อนพ่อเลย
จานนี้สวย
จาน SRAM
อาจารย์แล้วก็มังอ่ะ
กระมังเดี๋ยวต้องไปเอาที่บ้าน มาแล้วผมมาแล้ว
มีคนมากวนแล้ว
ตัดผมทรงมองกระต่ายราโชไทยนี่หว่า แบะกลาง
สวัสดีครับอาจารย์
ได้ว่าชัย จำได้ว่า
อาจารย์ว่ายน้ำอาจารย์ว่ายน้ำ แล้วแบบปีใหม่ปีใหม่ เออนึกว่าใคร
จำได้ว่าลุง
ฮะ
จำไม่ใช่ได้ว่า
จำไม่ได้ไม่รู้จัก
ได้
ตะเปียก
ฮะ
SRAM ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ขาย 2,800 ครับ
แข่งไตรกีฬามาด้วยกันหลายงวดเยอะแยะ
2,800 แกนนี่เป็นแกน24ป่ะ
แกน 24 ครับเป็น
ทีนี้ซ้อมเมื่อไหร่ที่
CNC ครับ
CNC 24นะครับผม
24 CNC
SRAM
เหรอ
แล้วถ้าเกิดจะเป็นใบจานอย่างเดียวล่ะ
รายการเหนือ1,200ครับ
เดี๋ยวนี้ไป
1,200
ดูสวนที่
ได้คู่เลย
ตะแลม
ที่เป็นเชียงรายอ่ะ
ได้คู่ครับ
ได้คู่เลย1,200 เหมือนกัน
ตะแลมฟอส1,200ครับ
สแลมฟอร์ด1,200
อันนี้
31.6
ครับหลักอานี้ตัวดังในอดีต
อ๋อ
ใส่กับคลายส่วนมากจะใส่กับคลายมา
ก็สีแดง
คลาย
คลายที่เบิร์น
ภูเขา
ร้านเบิร์นไบอ่ะเฮ้ยร้านอันนั้นอ่ะโกไบอ่ะ
แลนด์
เดี๋ยวนี้ แข่งกีฬาอะไรมันไอ้นั่นมันแพงนะ
ค่าสมัคร
เฮ้ย
สมัครอ่ะใบสมัคร
ทนายแม่งเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วเว้ย
เหรอ เหรอ
ดูเฟซเขาดิ
เหรอ
เขา ไปต่างประเทศแล้วส่งนักกีฬาเราไปอ่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนด่าแม่งที่ผายไปพวง
ไปเวียด นาม
รุ่นเราที่มันยังไม่เป็นนั้นไอ้ นายกนะมันด่ากันที่ผายไปพวง
เฮ้ยนี่ก็ลงเฟซ
เหรอ แต่เขาเก่งอยู่แล้วไอ้พวกนี้ทนายมันเก่งยังมันหาทาง
เล่นวายทุกวันเขามีทีมเขาตอนนี้เขากำลังเก็บตัวไปเวียดนาม
ไตรกีฬาเวียดนามเหรอ มีลงไอออนแมนเหรอ
ไม่มี เอ้าสนใจอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ
โอ้โหมัน
พี่ของพี่ยางเท่าไหร่เนี่ย
นี่มัน
แกไปใส่รถอะไรแกบอกให้ก่อน
วินเทจ
เดี๋ยวฮะ
วินเทจ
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 วินเทจรถอะไรครับ รถยี่ห้อพอบอกได้
ไม่ได้ ฉันขี้เกียจแหกตาแกถ้าแกซื้อไปเดี๋ยวแกจะร้องไห้
ก่อนที่
แกต้องใส่ร้อย
อะไรนะ
เขาลงคงคายนะเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ใครได้เดี๋ยวก่อนที่
จานกี่ใบ
ตั้งแต่รอดโควิดมา3 ใบ
จาน3 ใบได้
เรียกชื่อบ่อยๆเปียกพี่เปียก
มันติดเฟรมพี่มันต้องวัด
ไม่ใช่แกอย่าเถียงงั้นถ้าจาน3 ใบได้ กะโหลก68ถ้าใส่ไม่ได้กูว่าตีนมันลูบหน้ากูเลย
มา
เห็นรูปหน้าเดี๋ยวนี้ไม่ขี่โทลิ่งแล้ว
ไม่ ผมคงไม่ทำ เช่นนั้นละครับ
กูได้ขายของ
ขี่ซ้อม เสหมอบเหรอ
เออใช่พี่ขายของ
สนามเขียว
ใจแข็งด้วยนะขายของเนี่ย
โอ้ โอ้โหระดับสนามเขียวเหรอ
ไม่รถ อะไร รถอะไรล่ะยี่ห้อ
วินเทจเหรอพนา
ไอ้นี่หรือเปล่า
40ลมไหม
อ๋อใช่พี่พนา
ลมแล้วเอาเรื่องกันนะ
วันร้อย
ลาแดกหรือเปล่า
ปี
ลมต้นต้าน
ลาแดก
400
ลมเยอะๆเอาเรื่องกัน
อย่างนี้ใช่ไหมลาแดกอย่างนี้ใช่ไหม
เจออาจารย์พูนไหมวะ
ใช่
เออ
พี่พูน
นั่นละ ถ้า3 ใบนะได้
คุยกันนะ
แล้วผมวัดให้
113 ได้
เอ้พี่พูน
110 110 113 ได้หมด
สวัสดิ์อะ
อันนี้คือ113ใช่ไหม
หัวหน้าทัวริงอะ
แกน
อันนี้113เหรอ
แกเขาขี่
แกน
อยู่สนามเขียวเหมือนกัน
ถ้าจาน2 ใบเนี่ยแกจะต้องใส่แค่
ถ้าใส่ไม่ได้ให้เอา
เอาตีนรูปหน้าตัวเอง
แต่ปีนี้เขาไปว่ายน้ำบ้างแล้วเขาจะ ไปแข่งว่ายน้ำที่
แกเสียเปรียบผมนะแกจะขายของเดียวถ้าผมไปใส่รถถูกแกก็ไม่รู้แล้วบอกแกไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมา
ผู้สูงอายุที่หัวหมากเขา มีวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เขามีเมื่อไหร่อ่ะ
แล้วแกก็ต้องเป็นหนี้ผมอีกแล้วผมทำลงเหรอ
ไม่เลย ว่า
ฮะ
สั่งคนแก่ไว้เลย
กรกฎาคมใช่ไหมรู้วันที่เท่าไหร่
ไปแล้วพี่
เดี๋ยวจะผ่านก็จะถามที่เท่าไหร่
แกเอารถมาดีกว่าเดี๋ยวฉันใส่ให้
จะไปดูแกด้วย
ได้พี่
ได้
มีวีเบรกไหม
เอ้ย พี่ลงด้วยเหรอ
วีเบรก
นั่นละ
กระดิ่ง
กระดิ่งอ่ะ
ตัวหลัก
ตัวหลักเลยได้เลยเจอพี่ภูมิเจอผม
นี่เหรอ
เฮ้ย
เจอ
ไอ้โน่ไอ้ไหนอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้วันที่เท่าไหร่แต่ทางนู้นเขารู้
ที่อะไรวะ
โน่นโน่นโน่น
แล้วนะ
ลืม
ต้นเดือนมกราเลย
นี่กระดิ่ง
ครับ
ดูนี่เอาอ่ะเนี่ย
เออนั่นแหละ
นั่นคนขายนะ
นี่คนขายอยู่นู่น
พี่วันนี้ก่อน
กระดิ่ง
กระดิ่งขายเท่าไหร่
ตะเปียกกี่ speed
10
10 speed XT 10 speed ครับ
ครับ
นี่ไปติดรถขาวเนี่ยรถคันเล็กอ่ะแจ๋วเลย นี่ ถอดมาของใหม่ของใหม่
มีสีบลอนด์สีดำ
เดี๋ยวต่อแกได้
มีทุกสีเลยเหรอ
UN 72ครับ
โอ้
เสียงประมาณนี้
เสียงอย่างกล้องเลยนะ
ประมาณนี้ครับ
กลางวาน
ถ้า
ไปติดรถอีกคันนั้นน่ะอีกคันชุบอะได้
UN 72
สวย แต่ต่อเขา
ลดได้อีกนิดหน่อยครับ
รถ
ผมแนะนำให้
ลดได้อีกนิดหน่อยครับ
ไม่ผิดหวัง250
เออ
วินเทจอะไรวะถามไป
เอาอ่ะ
ถาม
มีแล้วเหรอ
รถวินเทจอะไรถามไปกูงงเลย ใส่จานอะไรวะ
รุ่นเก่าพี่
อ๋อกูรู้แล้วใส่จานฟูจิโน่
พานาโซนิก ที่1,100 3 ใบ
ยังไม่จบนะเนี่ย
กระจกหลังร้อยเดียวครับผม
อะไรนะ รู้แล้วซูจิโน่ไงอะไรจานแก
แกก็อยากมีเพื่อนคุยไม่ใช่อะไรแกก็ชวนผมต่อยพอผมจะออกปุ๊บแกตอ
อ๋อ ก็ออกมาเลย
ดแกเก่ง เปียก็
อีกข้างเดียวครับพี่ครับ ข้างซ้ายข้างเดียว หาเนื้อคู่ไม่ได้
ไม่คู่ไม่ได้
หาข้างขวาไม่ได้
ซื้อตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็เจอเอง
พี่กูรอมา2 ปีแล้ว
ใช้อยู่100นี่โคตรมาตรฐาน
ผมว่ารอบที่แล้วผมก็มา ก็ตัวนี้ใช่ไหม มันยังไม่ถึงเนื้อคู่ไงยังไม่ถึงเจอ
ไม่มี
อ้าวคันนี้กี่โล
แต่เขาบอกว่าทางนู้นมันมีคู่ไว้2,000ไว้หน้าไปดูอ่ะยังไม่ได้เดินไปเลย ทางไหนไม่รู้ทางนู้นแม่ง2,000ถูกเว้ยถ้ารีบเอาเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไอ้ตูไปเดินไปดูดิว่าแม่งอยู่ตรงไหน
โฆษณาสินค้าให้แกหน่อย
ครับ
รหัสเนี่ย
ผมต่อ850แกไม่ยอมแกขาย900
ขายทางนู้นอยู่คู่นึง
9 สปีด
แกได้มาเยอะไงทุนมาเยอะ
ซื้อไม่ได้อะ
ไม่แกบอกว่ากูขอ100 เขาฝากมา
ลองเดินไปดู ทางนู้นอ่ะ
อ๋อเขาฝากเขา
ด้วยความเป็นเห็นพี่เปียกผมเลยซื้อแก
เสือหมอบแทนตรงนะบอกนะเฮ้ยมันมีขาย
ด้วยความเป็นพี่เปียก
2,000 เว้ยบอก
<laughs> แต่แกขายไม่แพง
ใครบอกไม่รู้ 2,000
ถุงเท้าครับถุงเท้า แถบนู้นเหรอเท่าไหร่
เออ ให้ตูเดินไปดูดิ มันบอกว่ามีคนขาย 2,000 ไม่รู้ไหวยัง
คันนี้เท่าไหร่ครับน้ำหนัก
แต่แล้ว